สวัสดีครับเอ็มครับจะพบกันอีกแล้วนะครับ จริงๆเราก็อัด คลิปเก็บไว้นะครับอัดคลิปเก็บไว้โอเคครับ EP นี้เดี๋ยวจะมาแชร์สภาวะให้เพิ่มเติมนะครับให้เพิ่มเติมบางท่านนะครับ ฝึกมาสักพักนึงละหรืออาจจะฝึกพร้อมผมก็จริง พร้อมกับที่ผมทำคลิปนะครับที่ผมทำคลิปก็จริงเนี่ยทีนี้มันจะมีสภาวะหนึ่งที่เดี๋ยวทุกคนจะเจอ ทุกคนยังไงทุกคนก็เจอ นะครับมันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่จะไปฝึกรูปฌานแล้วด้วยซ้ำแต่รูปฌานผมยัง เอาไว้ก่อนครับเก็บใส่หีบไว้ก่อนยังไม่สอนรูปฌานนะครับ ก็เป็นสมถะนะครับสมถะก็คือการฝึก เบื้องต้นนะครับ จับลม บริกรรมจริงๆก็ ยังไม่ทำคลิปสอนแต่เดี๋ยว สัก EP นึงก็มาพูดถึงการบริกรรมแล้วกันส่วนกสิณเนี่ยอันนี้ ผมละไว้ดีกว่าถ้า ท่านใดอยากฝึกกสิณก็อาจจะต้องไปดูคลิปของคนอื่นนะครับแต่มันมีวิธีฝึกอยู่นะครับมันมีวิธีฝึกอยู่เบื้องต้นเนี่ย ผมก็มาแชร์ได้นะครับ โอเคเรากลับเข้ามาเรื่องของเราก่อนนะครับ EP นี้ผมจะพูดถึงสภาวะที่ทุกคนจะต้องเจอครับเมื่อเรา ฝึกสมาธิไปได้สักพักแล้วเราสามารถ สติเราแข็งพอที่จะ จดจ่ออยู่กับ การจับลมหรือคำบริกรรมของเราได้อย่างยาวนานสักพักหนึ่งครับได้อย่างยาวนานสักพักหนึ่งหรืออาจจะแวบเดียวแล้วแต่คนนะครับ จิตมันรวม การที่จิตรวมเป็นสมาธิเนี่ยเร็วแค่ไหนแล้วแต่กำลังสติของแต่ละคนที่ฝึกมานะครับที่ฝึกมาฉะนั้น สภาวะมันเป็นอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าอึดอัด ทรมาน หายใจไม่ออกจะตาย <laughs> ไม่เป็นอย่างนั้นครับไม่เป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ คือท่านที่เจออย่างเงี้ยครับเฮ้ยหายใจไม่ออกเฮ้ยเราไม่หายใจแล้วร่างกายไม่หายใจไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับใจเย็นใจเย็นนะครับฟังให้ดีนะครับ ท่านที่เจอสภาวะแบบนี้นะครับฟังผมก่อนนะครับฟังให้ดีนะครับ เวลา ร่างกายครับจะแข็งแรงได้ก็ต่อเมื่อออกกำลังกาย นู่นนี่นี่นั่นจัดการกับการกินออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสร้างกล้ามเนื้อร่างกายจะแข็งแรงแต่จิตจะแข็งแรงจิตจะมีกำลัง ก็ต่อเมื่อ เรา อยู่นิ่งๆครับจิตมันอยู่นิ่งๆจดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่างอย่างเดียวอยู่นิ่งๆ แล้วก็ต้องเป็นกุศลด้วยนะต้องเป็นกุศลด้วยนะไม่ใช่ไปจดจ่ออยู่กับภาพโป๊จดจ่ออยู่กับ อะไรอะ เว็บพนันไม่ใช่นะครับ จดจ่ออยู่กับเกมไม่ใช่ครับจดจ่ออยู่กับ สิ่งที่เป็นกุศล ในที่นี้ก็คือการจับลมของเรานะครับอานาปานสติการ บริกรรมพุทโธพุทโธหรือ สวดมนต์ในใจอย่างอื่นก็ได้นะครับเมื่อเรา จดจ่อไป สักพักครับตอนแรกครับ ร่างกายครับปกติแล้วร่างกายเราอ่ะ ถ้าเรายิ่งออกกำลังเลือดมันจะยิ่งสูบฉีดสูบฉีดแล้วเราก็จะหายใจแรง เหนื่อย หัวใจก็จะเต้นแรง เลือดมันจะยิ่งสูบฉีดเรายิ่งออกกำลังเลือดจะยิ่งสูบฉีดไหลเวียนใช่ไหมครับ แต่จิตไม่เหมือนกันครับ คนละกลับทางกันเลยครับคนละทางนะครับถ้าเราฝึกจิตถ้าเราฝึก สมาธิครับ ถามว่า ร่างกายเนี่ย มันจะ สูบฉีดเลือด เหมือนตอนที่เราออกกำลังกายไหมไม่ใช่ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อเราฝึกไปนะครับพอเราฝึกไป จับลมไปเรื่อยๆครับ ร่างกายเขาครับจากที่ เขา สูดหายใจ อย่างนี้แล้วก็หายใจออก อย่างนี้เมื่อเราไม่ขยับอะไรเลยครับไม่ได้ขยับไม่ได้ใช้พลังงานนะครับ ร่างกายมันจะเข้าค่อยๆ เดินทางเข้าสู่โหมด จำศีลเหมือนกับ sleep mode ในคอมพิวเตอร์เหมือนกับ standby mode หรือการโหมด save แบตในคอมพิวเตอร์โหมด save แบตในมือถือเหมือนกันครับ การบริโภคทรัพยากรการบริโภค พลังงาน การเผาผลาญพลังงานการบริโภค ลมหรือออกซิเจนในร่างกายเราครับมันจะยิ่ง ค่อยๆน้อยลงเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้ขยับครับ งงไหมมันเหมือนกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าครับถ้าเราเปิดมันก็กินไฟถ้าเราปิดมันก็ไม่กินไฟถูกไหม คอมพิวเตอร์เหมือนกันครับถ้าเราเปิดมันก็กินไฟถ้าเราปิดมันก็ไม่กินไฟแต่ถ้าเรา ตั้ง sleep mode หรือตั้ง save แบตเตอรี่ไว้โหมดประหยัดแบต พอเราไม่ได้ทำอะไรกับมันนานๆอยู่นิ่งๆนานๆไม่มีทำอะไรครับมันจะเริ่ม อะไรครับลดแสงหน้าจอลง ลดแสงหน้าจอลงเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ของมันครับ มันก็จะทำให้แบตเตอรี่ ที่นิดเดียวเนี่ยมันก็จะ ใช้ได้นานขึ้นเพราะมันเป็นโหมดประหยัดแบตครับ พอมันโหมดประหยัดแบตมันหมายความว่ามันกินไฟ กินแบตเตอรี่น้อยลง กินไฟกินแบตเตอรี่น้อยลง ทำให้มันอยู่นานขึ้นเหมือนกันครับกับร่างกายเรา ร่างกายเราเนี่ย กินออกซิเจน กินอาหารถูกไหม แต่กรณีเนี้ยเรื่องอาหารเราตัดทิ้งไปก่อนนะครับ ร่างกายเราบริโภคออกซิเจน ถ้าเราอยู่นิ่งๆนานๆครับร่างกายก็จะเป็นไงครับ เข้าสู่ โหมดประหยัดแบต โหมดประหยัดแบตหรือโหมดจำศีลนะครับพูดง่ายๆเหมือนงูเหมือนกบที่เขาจำศีล อยู่นิ่งๆ ประหยัดพลังงานไม่ใช้พลังงานเลยมันก็จะไม่หิวมันก็จะไม่อยู่นิ่งๆ ร่างกายจะ ค่อยๆบริโภคลดการบริโภคลม ลดการบริโภคลมหรือออกซิเจน พอร่างกายค่อยๆลดการบริโภคออกซิเจนไปเรื่อยๆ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 เสร็จปุ๊บเนี่ย มัน ถ้าคนสติดีๆนะครับถ้าคนสติดีๆฝึกมาแล้วอ่ะจะรู้ครับว่าร่างกายมันหายใจอยู่แต่มันหายใจแค่เบาๆแผ่วๆหายใจสั้นๆออกนิดเดียวเข้านิดเดียวเบาๆนิ่งๆนิ่มๆ แทบจะแบบสติแทบจะจับยากแล้วว่าเฮ้ยว่าเราหายใจอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ เฮ้ยมันไม่หายใจนี่แต่จริงๆไม่ใช่ครับถ้าเราไม่หายใจเราตายไปแล้วครับเราตายไปแล้วครับเราไม่ต้องไปกลัวตายครับ ร่างกายมันหาทางดิ้นรนวิธีหายใจอยู่แล้วมันไม่มีทางที่จะแบบว่า นั่งสมาธิแล้วเราหยุดหายใจแล้วก็ตายไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ เลย ลองนั่งกลั้นหายใจดูครับตั้งใจกลั้นหายใจดูครับสุดท้ายมันจะดิ้นรนเอาตัวรอด เอาตัวรอดเพื่อที่จะหายใจเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นมันเป็นสภาวะ ที่ร่างกายมันจำศีลครับโหมดประหยัดแบตบริโภคลม น้อยลงน้อยลงบริโภคลมแต่เพียงพอ ค่อยๆบริโภคลมน้อยลงน้อยลงน้อยลงเวลาเราจับลมไป เฮ้ยลมมัน จับไปเรื่อยสักพักเฮ้ยลมมันเบารู้ตัวอีกที เฮ้ยสติมันตามมันจับลมไม่ได้แล้วไม่รู้ลมอยู่ไหนเอ้ยร่างกายไม่หายใจกลัว ออกจากสมาธิ ฟาวครับฟาวเลยฟาวจริง ก็คือเราก็หลุดจากสมาธินั่นแหละครับ อันดับแรกไม่ตายครับเราไม่ตายไม่ต้องกลัว นะครับแต่ เวลาเราไม่เคยนะครับที่แบบเฮ้ย จับไม่ได้ว่าร่างกายไม่หายใจมันเกิดความกลัวขึ้นมาในใจครับมันเกิดความกลัวขึ้นมาในใจเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะออก หรือตกใจ ออกสมาธิลืมตามมาเลยไม่แปลกใครๆก็เป็นครับใครๆก็เป็น แต่ ผมจะมาบอกว่า ไม่ตายครับ หยุดความกลัวหรือความ โอลหม่านโกลาหลหรือแบบเอ้ยเอ้ยอะไรกันเราจะตายแล้วไม่ใช่ใจเย็นครับ ใจเย็นใจร่มๆใจเย็นใจร่มๆครับไม่ตายครับไม่ตาย เรากลัวเพราะเราไม่รู้ว่าสภาวะนั้นเป็นอะไรให้เราฝึกเข้าไปใหม่ๆครับฝึกเข้าไปบ่อยๆฝึกเข้าไปเจอกับสภาวะนั้นบ่อยๆฝึกเข้าไปเจออ๋อนี่คือสภาวะที่ร่างกายบริโภคลมแต่เพียงพอเบามากเป็นสภาวะ เป็นโหมดประหยัดแบตเป็นโหมดจำศีลเหมือนกบเหมือนงู อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องลมหรือพยายามจะหายใจหรืออะไรพวกนี้ครับบางทีเราไปเผลอกั้นหายใจเองด้วยซ้ำไม่ต้องไปใส่ใจครับ สิ่งที่เราจะทำสเต็ปต่อไปเนี่ย ก็คือประคองความรู้สึกนั้นครับ ความรู้สึกที่ลมนิดๆเดียวๆนั่นเลยครับ ใช้ความรู้สึกครับว่าร่างกายมันหายใจอยู่ ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องของ ตรงจมูกแล้วครับใช้ความรู้สึกว่า ใช้ความรู้สึกเลี้ยงความรู้สึกเดิมๆไว้ครับไม่ต้องไปสนใจครับว่าเฮ้ยปลายจมูกเราหายใจหรือเปล่าเหมือนกันครับ เราก็ รู้สึกถึงลม ถึงแม้มันจะนิดเดียวเราก็รู้สึกได้ครับเราก็รู้สึกได้รู้สึกหลงลมไปเรื่อยๆครับแล้วประคองไอ้ความรู้สึกถึงลมนิดเดียวเนี่ยเบาๆเนี่ย ประคองไปเรื่อยๆครับประคองให้ได้ยาวนานที่สุดฝึกไปเลยครับท่านใดกลัวหรือทำไม่ได้อึดอัดอึดอัดผะอืดผะอมจะตายแบบหายใจไม่ออกอะไรไม่ใช่ครับ เราแค่กลัวแล้วเราก็แค่เผลอกั้นหายใจเข้าไปเองนะครับ ไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย แค่เราไม่ชินเราก็เลย control หรือรักษาสภาวะอย่างนั้นไม่ได้รักคุมสติไม่อยู่มันเลยกลัวมันเลยออกมาเข้าไปเจอบ่อยๆครับเข้าไปเจอบ่อยเหมือนเรานั่งรถไฟเหาะ หรืออะไรที่แบบเรากลัวอย่างเงี้ยครับเพราะเราไม่รู้เราไม่เข้าใจมันเราเลยกลัวถ้าเราไปเข้าไปเจอบ่อยๆทำบ่อยๆจนชำนาญเนี่ยเราก็จะไม่กลัวพอเราไม่กลัวปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่ม control ได้แล้วว่าพอมันเข้ามาสภาวะนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราควรจะทำยังไงต่อ สติเราควรจะจับที่ไหน ใช้ความรู้สึก แบบไหนเลี้ยงความรู้สึก เลี้ยงความรู้สึกที่จิตมันเป็นสมาธิจดจ่อกับลมนะครับเลี้ยงความรู้สึกนั้นไว้ครับเลี้ยงความรู้สึกนั้นไว้ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฝึกซ้ำๆฝึกให้ชำนาญฝึกให้เก่ง ฝึกให้ไว ฝึกให้แบบแต่ก่อนอาจจะใช้เวลานานกว่าจะได้สภาวะนี้มาหรืออะไรไหมครับฝึกซ้ำๆฝึกทุกวันครับ ทำซ้ำๆจนแบบเฮ้ยนั่งแป๊บเดียว ร่างกายเข้าสู่โหมดประหยัดแบตเลย เราก็เลี้ยงความรู้สึกที่มันเป็น ความรู้สึก ที่มันละกุศลนะครับ ความรู้สึกที่มันไม่มีอกุศล ขออภัยครับ เมื่อกี้ผมพูดผิด ความรู้สึกที่มันละอกุศลนะครับ มันไม่มีอกุศลเลย ความรู้สึกก็เลี้ยงตรงนั้นไว้ครับ แค่นี้โอ้โหตรงนั้นน่ะจนจุดได้บุญเยอะเลยอะเลี้ยงไปเลยครับ นิ่งๆครับโอ้โหบุญมหาศาลเลยครับตรงนี้ เพราะว่าจิตเราละจากอกุศลได้เนี่ย เราก็ไม่ตกไปสู่ ภพภูมิที่ต่ำละเดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเนี่ยโหเราก็ไม่ได้ไปเจริญตรงนั้น เราก็ตรงนี้ครับบุญมันจะเยอะ นี่ยังไม่ถึงรูปฌานนะ ตรงนี้โอ้โหบุญเยอะเลยครับ บุญเนี่ยเราตักตวงเต็มที่เลยครับ ช่วง status แบบ ช่วงเขาเรียกอะไร ช่วง fever time บางคนเล่นเกมเนี่ยโอ้ย fever time เย้ช่วงนี้แหละบุญเยอะต้องประคอง ไว้เยอะ กอบโกยบุญอะไรก็นี่แล้วก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ฉะนั้นเราก็เลี้ยงไปครับ ฝึกซ้ำๆฝึกบ่อยๆ ฝึกให้ชำนาญครับเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆยาวๆ ไปเสวยความรู้สึกละอกุศลข้างใน แล้วเราจะรู้ว่า มันรู้สึกดีมากครับ มันรู้สึกดีมาก ดีกว่าที่จะไปเจอคนนู้นป้าข้างบ้านไอ้นู่นทะเลาะกันไอ้นี่นินทากันไอ้นู่นด่ากันไปเจอนู่นโอ้โหเยอะแยะมันวุ่นวายไปหมดครับ เรามาหาความสงบในตัวเราเองครับ ในตัวเราเอง ความสงบเนี่ยอยู่ในตัวมีอยู่ในตัวทุกคนนะครับ อยู่ที่ทุกคนจะหามันหรือเปล่านะครับ หรือเราจะไปเจริญ อกุศลทางโลกซะมากกว่าแทน ก็ เพื่อนๆก็เลือกได้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกได้นะครับ อันนี้ก็ระหว่างพูดไปก็แหม ขาชานิดนึงนะครับ ก็ ยืดเส้นไปด้วยนะครับ ยืดเส้นไปด้วย ก็สภาวะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เราฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกซ้ำๆฝึกทุกวัน ฝึกบ่อยๆ จนสามารถ ทำอย่างนี้ได้แล้ว มันก็จะเจอสภาวะ อื่นๆ เพิ่มเติมเข้าไปอีก แล้ว ถ้าเราทำได้อย่างนี้ครับ จดจ่ออย่างนี้ได้นะรับรองครับพวกไอ้ EP ก่อนๆที่ผมบอกนิมิต กลิ่นหรืออะไรแมลงไต่หรือ สัมผัส หรือเสียงอะไรแปลกๆครับไม่มีครับ มันจะว่างเปล่าไปหมด มันพูดว่าว่างเปล่าไม่ได้ มันจะนิ่งๆ คือมันรับรู้ แต่มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรครับ แต่เราก็รู้ว่ามันไม่มี นะครับ ก็ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันต้องมี ไม่ต้องไปใส่ใจว่ามันต้องมีหรืออะไรครับ จดจ่อกับ กับการฝึกของเราจดจ่อกับ ลมจดจ่อกับคำบริกรรมเราก็จำความรู้สึกจดจ่อนั้นไว้ให้แน่นนะครับให้แม่นๆแล้วเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจนเข้าไปถึงสภาวะที่ผมบอก ลากให้ยาวที่สุดครับลากให้ยาวที่สุดแล้วก็เข้าไปเสวยความรู้สึกนั้นเข้าไปเสวยความรู้สึกที่มันเป็นบุญที่มันเป็นกุศลให้ยาวนานที่สุดนะครับ ก็ลองดูนะครับลองดู ครับก็ ประมาณนี้ครับฉะนั้นเรื่องของ ร่างกายเข้าสู่โหมดจำศีล การร่างกายเข้าสู่โหมดประหยัดแบต การบริโภคลมน้อยลง ที่เขาอาจจะเรียกว่าลมหายจริงๆลมไม่ได้หายครับสติเราแค่ตรวจจับไม่เจอเท่านั้นเอง สภาวะสติลมหายเนี่ยพวกเนี้ยเราก็เข้าไป ฝึกให้ชินนะครับเราไม่ตายนะครับยังไงก็ ผมขอรับประกันว่าไม่ตายครับ ทำมาไม่รู้กี่รอบนะครับยังไงก็ไม่ตายครับแต่กว่าผมจะผ่านสภาวะ จะผ่าน ขั้นตรงเนี้ยไปได้เนี่ยผมใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่ง แต่สัปดาห์หนึ่งนี้ผมฝึกวันละประมาณ 2-4 ชั่วโมงด้วยซ้ำ ไปฝึกที่วัดด้วย ก็อยู่ที่ความตั้งใจความเพียรของแต่ละท่านด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับลองดูโอเคครับจบเนื้อหาของรอบนี้แล้วก็คือ ลมหายนะครับไม่ตายนะครับลมหายไม่ตาย ร่างกายเข้าสู่สภาวะโหมดประหยัดแบตสภาวะจำศีลไม่ตายนะครับไม่ตายไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวโอเค พอมาถึงจุดนี้แล้วก็เช่นเดิมครับ นั่งกัน5นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจับเวลาให้ครับ เมื่อกี้ขาชานิดหน่อยครับเลย ยืดเส้น ไปแล้วแล้วก็ไปครับท่านใดพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับ ครับ อย่าลืมแผ่เมตตานะครับ ครบ 5 นาทีแล้วนะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ ผ่านสภาวะกันได้ไหม ก็สู้ๆนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ไม่ยากครับ แล้วก็ไม่ตายนะครับ โหมดประหยัดแบตนะครับของเรา โหมดจำศีล นะครับ ก็สภาวะลมหายนะครับ สู้ๆนะครับ ทุกคน เป็นกำลังใจให้นะครับ ยากนะครับ สภาวะนี้กว่าจะประคองได้ กว่าจะผ่านไปได้ แต่ไม่ตายครับ ไม่ต้องกลัวครับ เข้าไปลุยบ่อยๆ เราจะได้ชิน จะได้ชำนาญ เราจะได้หายกลัว แล้วเราจะได้ผ่านมันไปได้ เราจะได้ไปสเต็ปต่อไปได้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ยังไงฝาก EP ต่อๆไปด้วยครับ EP นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ